สรุป quest กิจกรรมครบรอบ เจ็ด ปีและ quest มิวไชนี่ โกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ วันนี้นะฮะ สิบโมงจะเริ่มกิจกรรม ฉลองนะฉลฉลองครบรอบ นะฮะ เจ็ด ปีโปเกมอนโกนะครับก็ มันจะมี quest นะฮะรายละเอียดของกิจกรรมเนี่ยผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะฮะ แล้วเช้านี้นะฮะ จากเว็บ Leek Duck นะครับก็ สรุป quest มาแล้วนะครับ quest จากการหมุนเสานะครับ ถ้าหมุนไปแล้วได้ต้องหมุนหลัง สิบโมงนะฮะต้องหมุนหลัง สิบโมงนะฮะเช้านี้ก็ถ้าใครอยากได้อะไรก็อย่าเพิ่งไปหมุนแล้วกัน นะครับเพราะว่าหมุนแล้วมันจะไม่ได้ quest เหล่านี้นะถ้าทำไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็น quest หมุนเสาหรือ PokéStop หรือยิมนะฮะ PokéStop ก็คือเสาแหละ นะครับ ก็จะมีโอกาสได้จับนะฮะ ฟูจิกิดาเนะนะฮะ เซนิกาเมะแล้วก็ฮิโตคาเงะนะครับบาโบซอนะฮะชามันเดอร์แล้วก็สควอเทลนะครับ โดยฟูจิกิดาเนะเนี่ยนะครับ Max ซี พี หรือว่า ไอ วี ร้อย จะอยู่ที่ สี่เจ็ดเจ็ด ส่วน ฮิโตคาเงะนะครับ ไอ วี ร้อยอยู่ที่ สี่สองศูนย์ นะ ส่วนเจ้าเต่าก็อยู่ที่ สี่ศูนย์ห้า นะครับนี่คือ ไอ วี ร้อย จากการหมุนเสาทำ quest อ่ะ ถ้าใครอยากได้ใน gen ที่สองนะครับก็จะเป็น quest ที่ชื่อว่าใช้เบอร์รี่ช่วยจับโปเกมอนเจ็ด นะเจ็ดอัน ก็จะได้จับจิโกริต้านะครับฮิโนฮาราชิแล้วก็วานิโนโกะนะครับ จิโกริต้าก็สี่ร้อยนะฮะ ไอ วี ร้อยนะฮะ ฮิโนฮาราชิอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็เจ้าจระเข้ อยู่ที่สี่แปดห้านะฮะวานิโนโกะ โทโทได ใน gen ที่สามนะนะใช่ไหม gen ที่สามนะฮะจะเป็นถ่ายรูปโปเกมอนป่านะถ่ายรูปโปเกมอนป่า เจ็ดตัว ไม่ใช่เจ็ดตัวเจ็ดครั้ง ไอการถ่ายรูปโปเกมอนป่าเนี่ยนะฮะให้คุณจิ้มเอาโปเกมอนที่ยังไม่ได้จับนะฮะก็คือที่เลี่ยราดอยู่ตามพื้นเนี่ยจิ้มเสร็จปุ๊บอย่างมันบอกอ่าใน quest บอกว่าเจ็ดครั้งใช่ไหมจิ้มหนึ่งตัวคุณถ่ายไปเลยครับถ่ายลบถ่ายลบถ่ายลบให้ครบเจ็ดครั้ง ตัวเดียวนี่แหละก็จะผ่าน quest เลยนะครับ ก็จะได้นะฮะ คิโมรินะครับ หรือว่าเทโกะนะครับ อาชาโมนะฮะหรือว่าทอชิกนะครับ มิซิโกโรนะฮะหรือว่ามัดคลิปนั่นเองนะโดยเทโกะจะอยู่ที่ ไอ วี ร้อยอยู่ที่สี่ห้าหนึ่งนะครับทอชิก ไอ วี ร้อยอยู่ที่สี่หกแปดนะครับ มัดคลิปอยู่ที่สี่แปดสามนะฮะ ก็จริงๆจับไปเหอะแล้วค่อยมาเช็คทีหลังเพราะว่าใน quest มันไม่มีหนีอยู่แล้วนะครับ อ่า ถ้าได้นะครับโอ้อันนี้ยากอ่ะ นะฮะได้อ๋อไม่ยากไม่ยากได้หัวใจจาก buddy เจ็ดดวงนะ ได้หัวใจจาก buddy เจ็ดดวงทำยังไงนะครับก็ <coughs> คุณก็เอาโปเกมอนตัวใดตัวหนึ่งมาเป็น buddy ใช่ไหมครับ สิ่งที่จะได้ง่ายสุดเลยนะครับก็จะมีให้อาหารเล่นด้วยแล้วก็ถ่ายรูปก็จะได้สามละแล้วก็เปลี่ยนตัวครับ ให้อาหารเล่นด้วยถ่ายรูปก็ได้เป็นหกละ นะครับแล้วก็เปลี่ยนอีกตัวแล้วก็มาทำก็ได้ นะฮะก็จะได้ครบ นะฮะ ก็จะได้โปเกมอนใน gen ที่สี่ starter ใน gen ที่สี่นะฮะ อ่า ไนเตอร์นะครับ Max ซี พี อยู่ที่ห้าศูนย์แปดนะฮะชิมชา นะฮะ ฮิโกชารุนะครับ Max ซี พี หรือว่า ไอ วี ร้อยอยู่ที่สี่ หนึ่งศูนย์นะครับ โฮจามะนะครับ ไอ วี ร้อยอยู่ที่สี่หกศูนย์นะครับ แล้วก็ นะฮะ gen ที่ห้านะครับ จะมีซินิวีนะฮะหรือว่าซื้อทาจะครับทีพิกนะฮะหรือว่าโพคาบูครับ แล้วก็โอชาวุดมิจูมารุครับ โดยซินิวีนะฮะ <coughs> เจ้างูเขียวซื้อทาจะเนี่ยนะครับ Max ซี พี อยู่ที่สามหกสี่ นะฮะเจ้าหมูไฟนะฮะ โพคาบูจะอยู่ที่สี่หกแปดครับ โอชาวุดอยู่ที่สี่แปด สี่สี่แปดนะ gen ที่หกครับ นี่ฮะ ชิสปินฮะฮาริมารอน Max ซี พี อยู่ที่สี่หกเก้า เพนคินครับ ฟอกโก Max ซี พี อยู่ที่สี่ศูนย์อ่าสี่สี่ศูนย์นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ กบเทพครับเคโรมัตสึตอนนี้ยังไม่มี shiny นะ ยังไม่มีท่าพิเศษด้วย ไอ วี ร้อยอยู่ที่สี่สองห้าก็หากันตามสะดวกนะอันนี้คือ quest เขาจะให้ส่งของขวัญพร้อมกันแนบสติกเกอร์เจ็ด ส่งไปเจ็ดอันแหละไปหาเพื่อนเจ็ดคนแหละนะครับ เอ่อ gen ที่เจ็ดนะฮะ จับโปเกมอนที่แตกต่างกัน นะฮะเจ็ดสปีชีส์หรือเจ็ดชนิดนะครับ คุณก็จะได้จับโรเวตหรือว่าโมคุโรนะฮะลิเทนนะฮะหรือว่าเนียบีนะฮะป๊อปปิโล นะฮะหรืออาชิมารินะฮะ โดยโรเวตนะฮะ ไอ วี ร้อยอยู่ที่สี่ห้าแปดเอ้ยสี่ห้าสาม ลิเทนจะอยู่ที่สี่สี่สามแล้วก็ป๊อปปิโอจะอยู่ที่สี่แปดสามนะฮะอันนี้คือ ไอ วี ร้อยจับจับไปก่อน แล้วถ้าใครอยากได้บอลก็จับโปเกมอนเจ็ดตัวนะครับ โยนบอลเข้า night เจ็ดครั้งโอ้นี่ได้ <coughs> ขอดูก่อนโอ้โห โยนบอลเข้า night เจ็ดครั้งมันจะสุ่มนะไม่ใช่ไม่สุ่มหรอก อ่า เขาเรียกอะไรพอเราหมุนปุ๊บแล้วเราบอกว่าให้โยนบอลเข้า night เจ็ดครั้งมันจะบอกเลยว่าจะได้ของตัวไหนนะ เออนี่จะได้ Mega Energy ของ วีโนซอร์ชาลิซาร์ดบาสตอยนะฮะเซปไท บาซิเคนนะฮะแล้วก็สแวมเพิร์ดโอ้นะฮะนี่ใครไม่ได้ตีบอลก็มาเก็บแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ฉลองครบรอบเจ็ดปีนะครับ ก็จะมีตั๋วมาขายนะครับ ในส่วนของตั๋ว จะราคาประมาณ หกสิบเก้าบาทหรือเปล่า ขอดูก่อน นะผมก็เปิดดูเมื่อเช้าประมาณห้าสิบเก้า หกสิบเก้าบาทนี่แหละ นะครับ ซื้อได้ครับซื้อได้มาดูว่าซื้อแล้วเราจะได้เอ่อ อะไร นะครับ ซื้อแล้วเราจะได้อะไร ขอดูราคาก่อนนะ หกสิบเก้าบาทครับหกสิบเก้าบาทนะฮะ ซื้อแล้วอยู่เฉยๆมันก็จะมี quest เด้งเข้ามานะครับหกสิบเก้าบาทอืม คุ้มไหมนี่อ่ะว่ากันไป จับโปเกมอนเจ็ดสิบเจ็ดตัวจะได้เครื่องฟักไข่ นะครับเครื่องฟักไข่ จับโปเกมอนใช้ เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนเจ็ดสิบเจ็ดครั้งจะได้ Rocket Radar ฟักไข่เจ็ดลูก <laughs> เฮ้ย lucky egg หนึ่งอัน เอ่อโอ้โหนี้ถ้าจะนานแฮะเออแต่ไม่เป็นไรมันจะมีช่วงเวลาที่ฟักไข่แล้วก็ลดลงนะ ได้ candy จากการเดินกับ buddy เจ็ดลูกนะครับจะได้ puffin นะครับ พัฒนาร่างโปเกมอน เจ็ดตัวจะได้น้ำหอม incense นะครับ ได้ เอ็ก พี เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ก พี จะได้นี่บัตรตีบอสแบบใต้ยิมหรือเอาไปตี พี วี พี ก็ได้นะครับ ได้ Stardust เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Stardust นะฮะจะได้ Star Piece หนึ่งอันนะฮะแล้วก็ได้เครื่องฟักไข่แบบเร็ว ปิกาจูสวมหมวกปาร์ตี้นะครับ เอ็ก พี เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด เอ่อ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เอ็ก พี นะฮะอ่ะก็ไปดูกันเองว่าคุ้มมันหรือเปล่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะฮะ สำหรับคนที่ไม่เคยซื้อตั๋วเอ่อ โปเกมอนโกทัวร์คันโต นะฮะ นะน่าจะใช่นะ ตั๋วโปเกมอนโกทัวร์คันคันโต นะฮะคนที่ยังไม่ได้ซื้อเท่านั้นคนที่ซื้อแล้วจะไม่มีให้ให้ให้ซื้อแล้วนะครับ ก็จะได้ quest อ่า quest นะฮะซื้อแล้วจะได้ quest ที่จะได้จับมิวทู นะครับมาดูว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ การันตีมิวทู shiny เอ้ยไม่ใช่มิวทู มิว shiny นะครับจะได้ตั๋วแล้วก็ทำ quest จับมิว shiny การันตีได้ทุกคนครับ <laughs> step ที่หนึ่งครับ ต้องได้เหรียญแพลตินัมคันโตนะครับเหรียญแพลตินัมคืออะไร นะครับ เหรียญแพลตินัมคืออะไร มันคือเหรียญที่คุณจับนะฮะ โปเกมอนนะฮะเดี๋ยวผมขอ ดูก่อน นะแล้วเช็คได้ตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอัดคลิปตัวนี้ให้ดูด้วยละกันนะครับ หน้าจอ นะครับก็ให้กดไปที่ตัวอวตารของเรานะครับ แล้วกดไปที่มีนะหรือว่าฉันเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เห็นไหมมันจะมีแบชอยู่นะครับ คันโตคันโตอยู่ไหนคันโตคันโตน่าจะอันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ชินโอ แพลตินัมคันโตนี่น่าจะอันนี้อันนี้โจโตอีกโอ้ ไหนวะนี่ นะฮะเหรียญแพลตินัมคันโตก็คือคุณต้องจับโปเกมอนนะครับให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัว เหรอ เออหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวจริงๆด้วยนะครับ ต้องจับโปเกมอนในเขตคันโตหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวถึงจะได้แพลตินัมนะครับผมอ่ะว่าไป นะครับ quest ไม่มีหมดอายุนะจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่งของขวัญให้เพื่อนนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดชิ้นนะฮะ นะโปเกมอนในเขตเอ่อคันโตมีโอ้โหมีมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะ อืม ส่งของขวัญให้เพื่อนนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดชิ้น นะครับ จะได้พอฟฟินนะครับ โยนบอลเข้าเกรดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งจะได้ Stardust หนึ่งพัน ห้าร้อยสิบโอ้นะครับ reward จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพันหนึ่งร้อยนะครับได้บัตรตีบอสสีเขียว Stardust หนึ่งพันห้าร้อยสิบ step ที่สองนะครับ อ่ะอันนี้ต้องเป็นคนที่เล่นต่อเนื่องหน่อยนะครับ จับโปเกมอนสามสิบ วัน ต่อเนื่องคือต้องตื่นขึ้นมาจับโปเกมอนสามสิบวันต่อเนื่อง ถึงจะผ่าน quest นะฮะถ้าไม่ถ้าสมมติลืมวันใดวันหนึ่งเริ่มใหม่ จะได้ Ultra Ball ห้าสิบเอ็ดลูก จับโปเกมอนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวที่มีที่แตกต่างกันนะแตกต่างชนิดกันก็จับไปเรื่อยๆแหละครับไม่ต้องรีบ จะได้ลัวหิมะนี่ลัวน้ำแข็งลัวน้ำแข็งไม่ใช่ลัวหิมะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ จับโปเกมอน ทุกธาตุ สามสิบ ตัว ธาตุละ สามสิบ ตัว normal สามสิบ ไฟ สามสิบ น้ำ สามสิบ พืช สามสิบ ไล่ไปจนครบครับ quest เนี้ยกว่าผมจะผ่านก็นานเหมือนกัน <laughs> นะฮะ ถึงแม้ quest โอ้โหผมใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องรีบ ทำไปเรื่อยๆ reward ใหญ่จะได้ เอ็ก พี ห้าพันหนึ่งร้อย ได้ rare candy สามเม็ดและ Stardust อีก หนึ่งพันหนึ่ง เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ อ่า ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งผมยังทำไม่เสร็จเลยครับ จนป่านนี้นะเพราะมันไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แล้ว step ที่สามนะฮะ คุณต้องไปถึงเลเวล สี่สิบ นี่ <coughs> ยากตรงนี้ คุณต้องถึงเลเวล สี่สิบ จะได้ Stardust สี่พัน แล้วก็หมุนเสา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสา จะได้ Rocket Radar สาม อัน เอ่อ ทำ quest จากการหมุนเสา นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด quest จะได้เครื่องฟักไข่แบบเร็ว สาม อัน เดิน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโล จะได้ Ultra Ball จับโปเกมอน หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ตัวจะได้น้ำหอมนะครับ โคตรโหดเลย quest เนี้ย reward ใหญ่จะได้ Star Piece หนึ่งอัน แล้วได้จับมิวทู shiny นะฮะ แล้วก็ได้ Lucky Egg หนึ่งอันด้วยนะฮะ โหดมาก บอกเลยตอนผมทำก็อย่างนี้แหละ กว่าจะผ่านนะครับ แล้วก็ step สุดท้ายไม่มีอะไรละ claim reward นะครับ claim reward ได้ Stardust หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เอ็ก พี ห้าพันหนึ่งร้อย Stardust หนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ reward ใหญ่ จะได้ การ์ดเปลี่ยนท่านะฮะแล้วก็ได้ candy ของน้องมิว แล้วก็ shiny เสื้อ shiny มิวนะครับ มาใส่เสื้อในเกมนะจ๊ะ ส่วน คนที่เคย นะฮะ ซื้อตั๋วไปแล้วนะฮะจะได้น้ำหอมเพิ่มสองอัน แล้วก็ได้น้ำหอม เอ่อ ได้ อ๋อ จะได้ไอ้นี่ด้วย คนที่ซื้อ คนที่ซื้อ หรือว่าคนที่เคยซื้อนะครับ น้ำหอมจะอยู่ ได้สองเท่านะ จะใช้เวลาได้สองเท่า อย่างถ้าครึ่งชั่วโมงก็เป็นหนึ่งชั่วโมง น้ำหอมรายวันนะฮะ เอ่อ น้ำหอมรายวัน จากสิบห้านาทีก็เป็นสามสิบนาทีนะครับ รัวจะอยู่ได้สองเท่านะฮะ จากชั่วโมงก็เป็นสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ quest โคตรโหด quest มิวโคตรโหดบอกเลยโหดจริง แต่มันไม่มีหมดเวลาทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องทำให้หมดภายในกิจกรรมนี้นะครับทำไปของผมเนี่ยโอ้โห เป็นเดือนๆน่ะกว่าจะครบอ่ะ นะครับ เป็นเดือนๆจริงๆนะครับ อย่างถ้าใครติดโปเกมอนผีเนี่ยโคตรหายากเลยโปเกมอนผีอ่ะ นะครับต้องรอเนี่ยตุลา นะครับ ที่จะมีไอ้ฮาโลวีนนะครับประมาณนี้ครับ อ่ะตัวนี้ใครจะซื้อไม่ซื้อก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนอันนี้ก็ quest หมุนเสานะครับตามนี้ครับผมสรุปทุกอย่างให้แล้วนะฮะกดไลค์ให้กันหน่อยนะฮะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ อุตส่าห์ตื่นเช้ามาทำทุกวันเลย <laughs> นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ